พาดูพิพิธภัณฑ์ บุรพาจารย์นะครับ อันนี้พระธรรมเจดีย์จูมผันตุโร พระราชพุทธาจารย์หลวงปู่ดุลอตุโร หลวงปู่ขาวอนารโยวัดธรรมกองเพลเมืองหนองบัวลำพู
ไปดู ให้เห็นท่านหน่อย
หลวงปู่สามกิจจโน วัดอะไร วัดป่าไตรวิเวกเมืองสุรินทร์ หลวงปู่ศรีระอิสโรวัดป่าอิสรธรรม อากาศอำนวยสกลนคร พระอุดมสังวรวิสุทธเถรพระอาจารย์วันอุตโมวัดธรรมอภัยดำรงธรรม สองดาวสกลนคร พระญาณวิสิทธิสมิทธิวีราจารย์หลวงปู่สิงห์คันธยาคโมวัดป่าสารวันเมืองนครราชสีมา พระครู เป็นบริหลวงปู่เทศเทศรังสีพระนิเทศรังสีคัมภีร์ปัญญาจารย์ สาธุ หลวงปู่ญาณ ทัสสีหลวงปู่คำดีประภาโสวัดธรรม ผาปู่นิมิตนาสังเมืองจังหวัดเลย โอเค อันนี้หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปางพร้าว เชียงใหม่ นะครับ
เกจิดังๆใช่ไหม
เกจินั่นเลยสาธุ บุญงั้นนะ อันนี้ โคตร นี้ลืมไป สาธุ ห้าวังหลวงปู่ อาจ หลวงปู่สมชาย
หมดแล้ว จะถ่ายรูปให้
ครับผม ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
โอเคนะครับ อันนั้นไป อันนี้หลวงปู่สมชาย เนี่ย ในหลวง
หมดแล้ว
โอ้เป็นบุญนะนะบุญกุศล สวยงาม
สวยนะ
หาค่าไม่ได้
ใช่
บารมีป่ะเนาะป่ะได้บุญนี้แล้ว นี่6 4 โมง 5 โมง
พอดีลง
จ้ะ